ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตครอบครัว ที่สื่อให้รู้ว่าการเป็นบุตรและธิดานั้น ควรจะรู้หน้าที่ของตัวเอง ที่สำคัญจะต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ จากบทประพันธ์ของมาริสาวาดวงกตคำว่าลูก มีค่ามหาศาล สำหรับคนเป็นพ่อแม่ ประคบประหงมเลี้ยงดูอุ้มชู เพียงเพื่อให้ลูกเติบใหญ่พร้อมด้วยความเจริญรุ่งเรือง เพียงแค่นี้พ่อแม่ก็มีความสุข เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้ว เพราะฉะนั้นคนเป็นลูก จะต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องรอโอกาส ทำได้ตลอดเวลา กับคำว่าทดแทน พระคุณ พ่อแม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง พระคุณพ่อแม่
เฮียก็น่าจะรู้ตัวเองดีนี่นาว่าสิ่งที่เฮียทำอยู่เวลานี้มันถูกต้องไหม งานมั่นของเฮียก็ไม่มีใครทางบ้านรู้มีลูกสองขวบแล้วถึงได้กลับไปหาเตี่ยกับแม่
อืม
หายไปสลายปี เรียนจนจะจบปริญญาตรีแล้วถึงยอมกลับไปหา ที่ร้ายไปกว่านั้นไปหาเตี่ยกับแม่ก็แบมือขอเงินเตี่ยตั้งสองแสนแล้ว เฮียว่ามันสมควรไหมล่ะ
เอ๊ะเหลียง นี่นายรู้เรื่องนี้ได้ไงฮะ
รู้สิทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะก็เงินฉันทั้งนั้นแหละจะเป็นคนส่งไปให้ครอบครัว
แล้ว น้องๆฟ้องนายใช่ไหม
ใครฟ้องก็ช่างเถอะน่า ฉันรับรู้ก็แล้วกันเฮียน่ะ เอาแต่เงินทองของพ่อแม่ ทำงานจะมีรายได้ดีสร้างโรงงานก็ไม่เคยส่งเงินทองให้พ่อแม่ใช้เลย พอเดือดร้อนเฮียถึงจะยอมโผล่หน้ามา ทำอย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ นี่ฉันเตือนสติเฮียนะไม่ได้ด่า
ไม่ต้องพูดแล้วจะรำคาญ
ก็ตามใจเฮียแล้วกัน ไม่อยากจะว่านักหรอก
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะ ดิ้นรนเอาเองก็ได้ ฉันเองก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ค่ะเชิญตามสบายตามสะดวกเลย เออแล้วนี่จะกินข้าวที่นี่หรือเปล่าล่ะเดี๋ยวจะสั่งอาหารจากเหล่ามาให้กิน
ไม่ต้องเดี๋ยวจะกลับแล้ว
ตามใจนะไม่ว่ากันนะคะ
ฮัลโหล
หลิงหลิง แม่เองนะ
ค่ะแม่แม่อยู่ไหนคะนั่นน่ะ
วันนี้แม่อยู่ในตลาดจ้ะ ก็เลยโทรมาคุยกับเราได้ อาหมิงเป็นยังไงบ้างล่ะ โทรเข้ามือถืออาหมิงทีไรอ่ะ ฝากข้อความทุกทีเลย
ก็คงจะติดกิจกรรมนะแม่พักเนี้ยหมิงยุ่งอยู่กับกิจกรรมจนตัวนี่ผอมแห้งไปหมดแล้วล่ะค่ะ
ตายจริง ผอมขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะหมิงก็ผอมจริงๆนะคะแม่เหมือนคนติดยายังไงอย่างนั้นเชียวค่ะ
เราพูดจริงเหรอ น้องเราติดยาอย่างนั้นจริงๆเหรอฮะว่ายังไง
โอ้โธ่แม่นะ หูแม่เนี่ยนะหาเรื่องจริงๆเลยหมิงยังไม่ได้บอกแม่สักหน่อยว่าอาหมิงนะติดยา แค่บอกว่าอาหมิงนะผอมแห้งเหมือนคนติดยาแม่เข้าใจคำว่าเหมือนไหมคะแค่เหมือนคนติดยาเท่านั้นล่ะค่ะ
แล้วติดหรือเปล่าล่ะ
เรื่องนั้นหลิงก็ไม่รู้ค่ะเพราะหลิงก็ไม่เคยเห็นหมิงเขาดูดยากับตาของตัวเองสักทีนี่ค่ะแม่
แล้วทำไมไม่ดูแลน้องบ้าง
โอ้จะดูแลน้องยังไงล่ะคะเราอยู่กันคนละหอพักนะคะแม่หลิงอยู่หอพักห่างจากมหาลัยไปไกลหน่อยส่วนอาหมิงนะพักอีกหอหนึ่งใกล้มหาลัยหน่อย
ก็ทำไมถึงไม่ย้ายมาอยู่หอเดียวกันสักทีล่ะ
ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะห้องพักมันไม่มีนี่คะตอนหลังก็ขี้เกียจย้ายข้าวของแล้วค่ะย้ายทีนะมันเหนื่อยมากๆนะคะแม่ขา
แม่ชักเป็นห่วงอาหมิงแล้วละสิ ปล่อยให้ผอมแห้งได้ยังไง เงินทองก็ส่งไปให้ไม่ขาดเลยนี่นา
วัยรุ่นก็อย่างนี้ล่ะค่ะแม่ติดเพื่อนเอาแต่เที่ยวลืมกินข้าวนะคะแม่
ลืมได้ยังไงเรื่องกินน่ะมันเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ
โอ้ยวัยรุ่นนะเขาไม่คิดอย่างแม่หรอกค่ะขนาดหลิงเองยังอดข้าวเป็นบางมื้อเลยค่ะกลัวอ้วนนะคะอ้วนแล้วแต่งชุดอะไรก็น่าเกลียดไปหมด
ระวังเถอะ รักสวยรักงามเข้าไป เป็นโรคกระเพาะแล้วจะรู้สึก
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะลูก แม่กวนทุเรียนเอาไว้ ส่ง เอ่อแม่จะส่งให้ไปกินเอาไหม
อืมแม่ส่งขนมเข่งมาดีกว่าค่ะที่แล้วมาแม่ได้ทำขนมเข่งไหมคะขนมเข่งเบตงนะไม่เหมือนใครกวนแป้งข้าวเหนียวเองนึ่งจนขนมเป็นสีน้ำตาลแก่ที่สำคัญขนมลูกใหญ่มากใช้กระป๋องทรงกระบอกใหญ่ผ่าครึ่งแล้วก็รองด้วยใบตองแล้วก็เทแป้งข้าวเหนียวที่ผสมน้ำตาลแล้วลงไปแล้วนึ่งข้ามวันข้ามคืนจนขนมเข่งเป็นสีน้ำตาลเข้มหอมมากอยากกินมากค่ะแม่ขา
แม่ส่งไปให้ เรามีเวลาทำกินหรือไง
<laughs> ก็ให้แม่บ้านในหอพักเขาทำให้กินนะคะ แล้วก็แบ่งให้เขาไปบ้างค่ะ
ก็พอมีอยู่บ้างค่ะ เหลืออยู่สักหกลูกเห็นจะได้ แล้วจะส่งไปให้กินนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
คุยกับใครอะที่รัก
ว้ายพี่สั่งมา
ใครเหรอลูกแม่ได้ยินแทรกมาตามสายนะจ๊ะ
อ๋อคนข้างห้องนะคะแม่สนิทกันนะคะเอองั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่กำลังจะซักผ้านะคะเพิ่งกลับมาจากมหาลัยค่ะ
จ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก
ค่ะแม่
ว่างๆแวะไปหาน้องดูแลน้องบ้างนะเข้าใจมะ
ทราบแล้วค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าลูก
คุยโทรศัพท์กับใครเหรอจ้าที่รัก
อื
อื
มไม่เอาค่ะเพิ่งกลับมาจากมหาลัยเหงื่อเต็มตัวค่ะพี่
ม ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาวันนี้ พี่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สมองคิดถึงเมียมากไปหน่อยละมั้ง อยากจะกลับมากอดเมียตั้งแต่คาบแรกแล้วนะจ้า
อืมโถพี่ศักดิ์น่าพอก่อนเถอะค่ะ
อืม อืมพอได้ยังไง คิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
มีสุดที่รักของพี่พี่เนี่ยทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ
พี่ศักดิ์
อืมอืม
นี่พี่
อืม
ไปอาบน้ำสักทีสิคะ
อืม
ดูสิคะเหงื่อเต็มตัวเลยนอนอยู่ได้
ก็ยังไม่หายเหนื่อยเลยนี่นา รู้ไหมหลิงน่ะ ทำให้พี่น่ะใจจะขาดทุกครั้งเลย
แล้วชอบไหมล่ะคะ
ชอบมากๆจ้ะ เขาบอกก่อนนะ ห้ามไปยุ่งกับใคร มีพี่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะ
<laughs> พี่ศักดิ์ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตของหลิงนี่คะ
แน่ พูดอย่างเงี้ยแสดงว่า คิดที่จะนอกใจพี่แล้วใช่ไหมล่ะ เบื่อพี่แล้วใช่ไหม
นี่ไม่ต้องพูดละเดี๋ยวก็วกไปหาเรื่องอย่างว่าจนได้หรอก อืมฉันน่ะรู้นิสัยพี่ศักดิ์ดี ไปลุกไปอาบน้ำเดี๋ยวจะได้ออกไปหาข้าวกินกัน
ขอนอนกอดหน่อยได้ไหม
ไม่เอาล่ะฉันอาบน้ำแล้ว พี่น่ะเหงื่อเต็มตัวเลยดูสิผ้าปูเตียงน่ะเปียกแล้วเร็วไปอาบน้ำเร็วเข้า
ขอหลับสักพักเถอะนะเหนื่อยเหลือเกินน่ะ ไม่สงสารผัวเหรอฮะ ผัวเสียพลังงานไปไม่น้อยเลยนะ
พูดจาน่าเกลียด
ก็พูดความจริงทั้งนั้นน่ะ ไม่เห็นว่าจะน่าเกลียดตรงไหนเลยอ่ะ
เอาเหอะเชิญพูดไป ยิ่งอยู่ก็เหมือนพวกโรคจิตเข้าไปทุกทีแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
พูดกับเมีย เป็นจะเสียหายตรงไหนเลยนี่จ๊ะจริงไหมจ๊ะเมียจ๋าเมียสุดสวัสดิ์ของผัว
ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย ฮัลโหล
พี่เองนะหลิง
อาจารย์
ใครแล้วนั่นน่ะ ว่าไงหลิง พี่ถามว่าใครโทรมา
พี่ศักดิ์เงียบๆได้ไหมคะฉันกำลังพูดโทรศัพท์อยู่
ก็บอกมาก่อนสิว่าใครอ่ะ ทำไมต้องทาเสียงหลง ทำท่าตกใจขนาดนั้นด้วยอ่ะ อาจารย์ที่ไหนว่าไงถ้าไม่ยอมบอกพี่จะแย่งมือถือมาพูดเอง
นี่อย่านะพี่ทำอย่างนั้นกับฉันแล้วก็ เราได้เลิกกันแน่
หลิงหลิง
ฉันกล้าเลิกจริงๆด้วยนะพี่ศักดิ์ ชีวิตเนี้ยมันเป็นของฉันพี่ควรจะให้เกียรติฉันด้วย เราไม่ได้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับใคร เพราะฉะนั้นจะหอบกระเป๋าจากไปเมื่อไหร่ก็ย่อมได้ ไม่ต้องมาจ้องหน้าฉัน รีบไปอาบน้ำซะ จะได้ออกไปกินข้าวด้วยกัน จะไปไหม ฉันเอามือเนี่ยอุดมือถือจนเมื่อยมือแล้วนะ
อืม ก็ได้ก็ได้ก็ได้อาบน้ำก็ได้ <laughs> ไม่เคยได้ดังใจเลยโถ่เอ้ย
พี่ศักดิ์
นี่นะเตะซะเลยนี่เลย
นี่ เป็นบ้าไปแล้วหรือไงอยู่ดีๆก็เตะเข้าของกระจุยกระจายน่ะฮะ
เฮ้ย นี่ แต่แทบประตูห้องน้ำซะเลยเฮ้ย
บ้าจะบ้าอีกนานไหมฮะโถ่ย
ฮัลโหลหลิงหลิง ยังฟังพี่อยู่หรือเปล่า
เออ ฮัลโหลอาจารย์เหรอคะ
อืมก็บอกแล้วไงว่าไม่เรียกว่าอาจารย์ครูน่ะเป็นผัวของหลิงหลิงแล้วนะเรียกพี่สิ
ค่ะพี่
พี่โอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วนะ ไปเช็คดูที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือยังอะฮะ
ยังเลยค่ะขอบคุณมากนะคะเออพี่โอนมาให้หลิงเท่าไหร่คะ
เออพันห้าร้อยบาทจ้ะพอใช้ไหม
ก็ พอใช้ได้ระยะหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะอืมแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รวมของแม่ที่ส่งมาก็พอใช้ทั้งเดือนนั่นแหละ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
คิดถึงเมียใจขาดอยู่แล้วนะจ๊ะ
อืมหลิงก็คิดถึงพี่ใจจะขาดอยู่แล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้จริงเหรอจ๊ะหลิง
จริงสิคะ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
อืมทำไมล่ะคะ
ก็คนสวยๆอย่างหลิงนะพูดจาดีๆอย่างหลิงเนี่ยนะอยู่ในเมืองยะลาแบบนี้จะต้องมีผู้ชายมาติดพันมากมายเลยนะจ๊ะ
แหม พี่เห็นหลิงเป็นนางกากีหรือไงคะ
โอ้โอ้เปล่าเปล่าเปล่านะ พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อยเออพี่ขอโทษก็ได้จ้ะ ถ้าทำให้หลิงคิดอย่างนั้นนะจ๊ะ
อืมช่างเถอะค่ะหลิงไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
เออแล้วเมื่อไหร่จะปิดเทอมสักทีละเนี่ย
ถามทำไมล่ะคะ
หลิงจะได้กลับมาให้ผัวกอดนานๆยังไงล่ะจ๊ะฮะ
อืมก็จวนจะสอบแล้วล่ะค่ะแต่ว่าหลิงคงจะกลับไม่ได้หรอกค่ะพี่
อ้าว ทำไมอ่ะ
หลิงจะลงเรียนซัมเมอร์ด้วยอะค่ะ
ว้า ผัวคนนี้เฉาตายแน่ๆเลยงานเนี้ย
นี่ ยังอ้อนก็ไม่จบหรือไงฮะ
พี่ศักดิ์ทำไมถึงเสียมารยาทอย่างนี้ ท้าทายให้เลิกกันใช่ไหมฮะ
ขอโทษจ้ะเมียจ๋า ก็ผัวก็เนี่ยขี้หึงนี่นะ
พี่พอเลยไม่ต้องพูดเลย
อืม
ฉันยังพูดโทรศัพท์ไม่จบ ไปแต่งตัวนะอย่ามากอดฉันคุยไม่สะดวก
อืม ไม่เอานะเมียจ๋า
เอ๊ะพี่ศักดิ์
อืม โอเคโอเค ไปแล้วครับ จะไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้แหละครับ
บ้าไม่มีใครเกินเลยจริงๆจะให้ทุกอย่างมันพังพินาศหรือไง
ฮัลโหลลิง ยังพูดสายอยู่หรือเปล่าอ่ะฮะ
อ่ะ ยังอยู่ค่ะพี่
ใครละนั่น พี่ได้ยินเสียงตะคอกเอ่อ เหมือนตะคอกหลิง ที่ไหนสักอย่างนะ
อ๋อ เสียงดังมาจากข้างห้องนะคะพี่ทะเลาะกันทุกวัน
อ๋อ
บางคืนก็ตบตีรุนแรงด้วยนะคะได้ยินเสียงทุบตีกันตุ๊บตุ๊บตับตับสักพักใหญ่ๆก็ร้องโอดครวญด้วยความรักหักสวาทเฮ้ยบ้าๆบอๆนะคะพี่ได้ยินจนชินแล้วล่ะ
ชินนะไม่เป็นไรหรอกนะแต่อย่าได้จำมาใช้กับผัวคนนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะที่รัก
ไม่มีหรอกค่ะเออพี่คะ
หืม
หลิงขอซักผ้าก่อนได้ไหมคะเพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะคะ
จ้าไม่รบกวนแล้วจ้ะแค่นี้นะจ๊ะ
ค่ะพี่
อ่าขอส่งจูบทางโทรศัพท์หน่อยนะบ๊ายบาย
บายค่ะพี่ เป็นอะไรไปละพี่
กลืนข้าวไม่ค่อยลงอ่ะ มันฝืดคอไปหมดอ่ะ
ตื้นตันใจอะไรอีกล่ะ
ตื้นตันใจมันก็ดีสิแต่เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย มันขมขื่นใจซะมากกว่า
นี่ยังไม่ไหวคิดเรื่องอาจารย์ที่โทรมาหาฉันอีกหรือไง
จะให้ลืมได้ยังไงอ่ะ เสียงก้องสมองว่าเมียจ๊ะเมียจ๋าอย่างเงี้ย
นี่พี่มีหูทิพย์ได้ยินเสียงในโทรศัพท์หรือไง
นึกเอาอ่ะ
พูดจาหมาหมานี่หว่า
หลิงหลิง มันจะมากไปแล้วนะ
แล้วจะเอายังไงกับฉันฮะ
คือหลิงหลิง นี่ จะกล้าทุบโต๊ะใส่หน้าพี่เหรอ
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ พูดกันไม่รู้เรื่องนะ พี่ยังรู้จักฉันน้อยไป ฉันลูกสาวชาวสวนยางนะ เชือดหมูป่าก็เชือดมาแล้วนะคะพี่ อย่าทำให้ฉันโกรธนะคะ ฉันโกรธจัดๆดูเชือดตัวเดียวอันเดียวของพี่โยนให้เป็ดมันกินแน่ๆ
โธ่ ก็พี่หึงนี่นะ
แล้วไง อยากจะรู้มากใช่ไหมว่าอาจารย์ที่ฉันพูดโทรศัพท์ด้วยนั่นน่ะเป็นใคร
ก็บอกมาสิกำลังฟังอยู่อ่ะ
เขาเป็นผัวคนแรกของฉัน ได้ยินชัดเจนหรือยัง
หลิงหลิง
เป็นไงล่ะฉันพูดความจริงแล้วทีนี้จะยังเซ้าซี้ฉันอีกหรือเปล่า ทุกวันนี้เขายังส่งเสียฉันเรียนอยู่ แล้วที่พี่กินอยู่ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากอาจารย์คนนี้นี่แหละ นอกจากแม่ที่ส่งมาให้ ของพี่ล่ะขอถามหน่อยสิเดือนเดือนหนึ่งน่ะพ่อแม่พี่ส่งมาให้เท่าไหร่กันเชียว แค่ค่าเบียร์ค่าบุหรี่พี่ก็ไม่พอแล้วโธ่
อืม พี่มันไม่ดีเลยใช่ไหมะ ไม่เอาไหนสักอย่างเลย
นี่พี่พูดเองนะ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย ฉันน่ารำคาญมากถ้าผู้ชายคนไหนพยายามแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ ยิ่งแสดงตัวมากฉันก็จะยิ่งพยายามเขี่ยทิ้งค่ะ ฉันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ จะว่าฉันโรคจิตก็ได้แต่ฉันพูดเรื่องจริง แล้วถ้าพี่ยังพิศวาสฉันอยู่แล้วก็ ถนอมน้ำใจฉันให้มากๆนะคะ อย่างฉันนั่นนะคะ อย่างมากก็ตายค่ะ
นักเลงไม่มีใครเกิน
แน่นอน ชาวสวนยางอย่างฉันทำไมนักเลงจริงจะอยู่กับพี่ได้เหรอคะ พี่เองก็ใช่ย่อยโหดเลวดีไม่แพ้กันนั่นแหละ
กินข้าวเหอะ ยิ่งพูดก็ยิ่งน่ากลัว
กลืนลงแล้วเหรอ ที่เมื่อกี้นี่ยังโอดครวญว่ากลืนไม่ลงอยู่นี่นา นึกว่าจะกลืนไม่ลงไปเรื่อยๆ ฉันจะได้รวบมากลืนคนเดียวหมดเลย
ปากดีนัก คืนนี้ จะย้ำให้ร่างแหลกคาอกเลย
ขอให้แน่เหอะผู้ชายน่ะพอเสร็จภารกิจก็เหมือนมะเขือเผาไปแล้วล่ะ
โธ่หลิงหลิง พูดจริง นี่ ตกลงในสายตาของหลิงอ่ะพี่คนนี้ ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมฮะ
อ้าว ตัวเองไม่ยอมพาย ดันเอาเท้ามาราน้ำก่อนทำไมล่ะฮะ
เอาแล้วละ พี่ขอโทษก็ได้ พอใจหรือยังอ่ะ หรือจะต้องให้ผัวคนนี้ ยกมือท่วมหัวเพื่อไหว้ขอโทษ
ทำได้มันก็ดี บูชาเมียน่ะมีแต่ความเจริญเข้ามาหานะจะบอกให้
อ้าว แดกดันเข้าไป เฮ้ย เวรกรรมของผัวคนนี้จริงๆ พูดอะไรก็ไม่รู้ หัวใจเจ้ากรรม และหลงมารักนักเลงสาวซะแล้ว โธ่เวร
เราอยู่หน้าหอก่อนนะพี่ ฉันจะขึ้นไปหาน้องชายสักหน่อยแม่สั่งมาน่ะ
นี่ให้พี่น่ะขึ้นไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอกรออยู่ข้างล่างนี่แหละ
โอเคเราก็รอ นี่ ขอตังค์หน่อยดิหลิงหลิง
จะเอาไปทำอะไรล่ะ
ซื้อเบียร์สักกระป๋องนึงน่ะ
นี่ตอนกินข้าวก็ซัดไปขวดหนึ่งแล้วนะ
เออน่าแค่กระป๋องเดียวเท่านั้นน่ะ ไม่ได้มากมายอะไรนี่นะ
อ่ะ ให้แค่นี้ไม่ขาดไม่เกิน
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวมาจะไปไหนล่ะลงมาไม่เจอพี่แล้วก็เกิดเรื่องแน่
อืมรู้แล้วนะถูกจริง
มาแล้วเพื่อนถอยมาช้านักลงวะ ฉันน่ะดูจนเคลิ้มแล้วนะเว้ย
นี่ดูดยาบ้าเหรอ
ฮะหลิง
ฉันจะฟ้องเตี่ย เดี๋ยวนี้หมิงเล่นยาบ้าแล้วเหรอ ดูสิ อะไรเนี่ย มีทั้งเทียนไขมีขีดไฟ แล้วนี่อะไร เม็ดยาสีส้มๆอย่างนี้น่ะ ยาบ้าแน่ๆเลย ทำไมถึงทำอย่างนี้ฮะ
มันเรื่องของผมอะหลิงไม่เกี่ยว
แม่สั่งให้ฉันมาดูแลนาย แต่นายกลับทำตัวซะ ระวังตำรวจจับได้เข้าสังเตแน่นาย
แล้วตำรวจจะรู้ได้ยังไง ผมไม่ได้ไปดูที่ไหนนี่นาผมดูในหอพักใครจะมารู้ได้ยังไง ผมก็อยู่ก๊วนของผม นอกจากหลิงนั่นแหละไปแจ้งตำรวจเท่านั้นแหละ
จะบ้าหรือไงฉันจะทำอย่างนั้นทำไม นี่หมิง นายไม่สงสารเตี่ยกับแม่มั่งหรือไงฮะ เตี่ยกับแม่อุตส่าห์ส่งเสียนายมาเรียนที่ยะลา แต่นายกลับทำตัวแย่อย่างเนี้ยมันใช้ได้ที่ไหนกันฮะ
หลิงนั่นไม่ต้องมาสอนผมนะหลิงเอง ก็ใช่ย่อยเหมือนกันแหละ
ฉันทำไมฮะ
อ่ะใช่ผมพูดหรือไง
ใช่แน่จริงก็พูดมาสิ ว่าไงพูดสิพูด
หลิงเอาผู้ชายเข้ามานอนในห้องด้วย
นายหมิงที่นายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงฮะ
ทำไมหลิงนึกว่าเรื่องเร็วๆที่หลิงทำจะไม่มีใครรู้หรือยังไง ลืมแล้วหรือไง ว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันรุ่นพี่ผมเองนะ เอาผู้ชายมาทำผัวแทนที่จะเอาคนที่ไกลตัวหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้หมอนั่นน่ะมันมองผมเหยียดหยามจะตายชัก
ก็ดูสารรูปของนายสิมันสมควรแก่การดูถูกไหมฮะ
ทำไม สารรูปของผมทำไม ว่าไงบอกมาเลยว่าไงเป็นยังไงเป็นยังไง
มันก็ผอมแห้งแรงน้อย ตรงกับสารรูปของคนติดยาไม่มีผิดเลย ทีแรกฉันก็สังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียว ว่านายจะต้องติดยาแน่ๆแล้วมันก็เป็นจริงซะด้วย
เออ ผมจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของผม แต่การที่หลิงเอากายไปพลีให้ผู้ชายเชยชมน่ะหลิงคิดว่ามาสมควรแล้วเหรอฮะหลิงเป็นผู้หญิง เสียแล้วเสียเลยเตี่ยกับแม่รู้เรื่องนี้จะทำใจแค่ไหนฮะ
นายกับฉันมันก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่หรอกอย่ามาพูดดีกว่า
เออผมมันผู้ชาย แค่ติดยาบ้าเลิกได้แน่นอนแต่หลิงนี่สิเสียสาวไปแล้วขอถามหน่อยสิ เลิกยุ่งกับผู้ชายแล้วเรียกความสาวกลับคืนมาได้ไหมฮะ
สมัยเนี้ยเขาไม่ถือกันแล้วอย่ะ
หลิงหลิง เจ้พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ก็มันจริงนี่นา ผู้ชายสมัยเนี้ยเขาไม่มองที่ความบริสุทธิ์แล้วโบราณไปแล้วจ้ะ
นี่นะ
โอ้ยนี่นี่เหม็งนายตบหน้าฉันเหรอ
ใช่ ผมตบหน้าเจ้ อยากพูดอย่างนี้ทำไมฮะ ไม่รู้จักรักนวลสงวนตัว ถึงผมจะติดยานะ แต่ผมก็ไม่เคยดูถูกผู้หญิงไม่เคยเอาเปรียบผู้หญิง ไม่เคยฉวยโอกาสกับผู้หญิงเด็ดขาด ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามที เจ้ลองคิดดูดีๆก็แล้วกัน แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเตี่ยกับแม่มาเห็นสภาพของเจ้ พวกเขาจะเสียใจแค่ไหนฮะช้ำใจเป็นที่สุดเลย
นายไม่ต้องพล่ามเลย ตัวนายเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าตีกับแม่มาเห็นนายสภาพอย่างเนี้ย พวกเขาก็ช้ำใจเหมือนกันนั่นแหละ
ไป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  จะไปไหนก็ไปเลยไปไปไม่ต้องมายุ่งกับผมไปสิไป
นี่จะบ้าหรือไงนายมาผลักฉันทำไม ฉันไปเองก็ได้ไม่ต้องมาผลักฉัน นึกว่าอยากจะอยู่ที่นี่นักหรือไงโถ่เอ้ย นี่ขอเตือนนะ ถ้าไม่อยากเห็นเตี่ยกับแม่ช้ำใจตาย ก็จงเลิกพฤติกรรมนี้ซะ
เจ้ก็เหมือนกัน ไม่ต้องมาเตือนผมหรอก เตือนสติตัวเองให้ได้ซะก่อนเฮ้ เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่แรดไม่มีใครเกิน
นี่นี่เหม็งนายอ้าย นายนาย
ไปซะทีดิไปไม่ต้องมาแหกปากร้องกิ๊กกิ๊กแถวนี้เลย ไปสิไป
คอยดูคอยดูนะฉันจะไม่มาที่นี่อีกเลยเจ้า
เฮ้ยเจ๊บ้าเฮ้ย
นายไม่สบายใจก็ตัดสินใจไปหาเธอสิ อยู่ใกล้แค่นี้เอง ในเมืองยะลาเดินทางจากเบตงไปไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นน่ะ ไปหาเมียไม่ได้ไปหาใคร อยากจะไปเมื่อไหร่ก็ย่อมได้นี่ฮะ
อืม ฉันเกรงว่าจะไปรบกวนเมียเท่านั้นนะเธอกำลังเรียนหนังสืออยู่อ่ะ
แหมนี่ ขอถามเถอะ นายนี่เหงาไหม
เหงาสิเหงามากซะด้วย
ฮะ น่าแหละ เมียนายนี่เขาก็เหมือนนายนั่นแหละ ยิ่งผู้หญิงนะ นายนะเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ถ้าจะพลีชีพให้นายด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าเธอน่ะพูดอะไรไม่ได้ เพราะเธอเป็นผู้หญิง จะให้มาแสดงออกอย่างเปิดเผยเหมือนผู้ชายเนี่ยมันดูน่าเกลียดไป เชื่อฉันสิ ไปหาเธอเลยไป
ฉันไม่รู้ว่า ฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่าสิ
หืม นายคิดเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนที่ฉันโทรศัพท์ไปหาเมียนะ ฉันได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนผ่านเข้ามาทางหูโทรศัพท์เลยนะ
เหรอ
อ่า
ฮะไอ้เสียงนั่นว่าไงบ้า
ไม่อยากจะพูดว่า ถ้ามันไม่เป็นความจริงมันก็เหมือนกับว่าฉันปลักปลำเมียนะ
อืม แสดงว่าผู้ชายที่ว่าอยู่ในห้องนอนของของเมียนายสิ
ก็เหมือนอย่างนั้นแต่เธอบอกว่ามันเป็นคนข้างห้อง แต่ฉันฉันว่ามันแปลกๆนะเพื่อน
เล่าให้ฟังหน่อยสิเพื่อน
อ่ะ ฉันจะเล่าให้นายฟังนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะ นี่แหละที่เรามาทั้งหมดนายคิดว่าฉันควรจะสงสัยยังไงอ่ะ
อืม ฉันค่อนข้างมั่นใจนะ ว่ามีผู้ชายอยู่ในห้องเมียนายแน่นอน แต่นั่นมันเป็นความคิดของฉันคนเดียวก็ได้นะ บางที มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เว้ย
นายคิดว่าฉันควรจะไปหาเมียไหมล่ะ
อืมสมควรอย่างยิ่งเลย เพราะนั่นคือเมียของนาย แต่ถ้านายไม่ได้คิดว่าเธอเป็นเมียก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะ
ฉันรักเธอนะ ฉันตั้งใจไว้แล้วว่า พอเธอเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย ก็จะให้เธอมาทำงานที่อำเภอสอบบรรจุเข้ารับราชการทำงานที่อำเภอนี่เลย แล้วเราก็จะแต่งงานกัน ฉันวางแผนในอนาคตไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ฉันรักเธอตั้งแต่แรกแล้วนะ เธอเอาหัวใจของฉันไปตั้งแต่ตอนที่เธอยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนที่เราสอนอยู่
ท่านผู้ฟังที่รัก พระคุณพ่อแม่ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของมาริสาวาดวงกต จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม พระคุณพ่อแม่ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ